ว่าเรื่องนี้หนูเหนื่อยแค่ไหนลูก
ต้องมาฟาดฟัน
เหนื่อยที่อะไรก่อน
แสดงว่าเหนื่อยแล้วเลยต้องเหนื่อยกับคนที่อยู่ด้วยกันอีก
เออ
<laughs> เหนื่อยแต่เรื่องนี้เหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับคือมันได้ทำอะไรที่แบบ
อืม
ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆนี้แต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลยทั้ง เรื่องการแสดงทั้งเรื่องร้องอาจจะแบบร้องก็มีส่วนด้วยได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลยครับคือถ้าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆแล้วมีหลายเพลงด้วยแล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย
หนูเรียนรู้อะไรจากที่นี่กองนี้มั่ง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับเพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้นเพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดแบบอย่างนี้กับหนูจริงเหรอ
ใช่อุ๊ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอะบอกว่านี่อย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีหวั่นๆไหมคะจะได้มาเจอกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย energy แรงๆนะคะ
จริงๆ หวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาอะน่ารักอยู่แล้วคือจากที่เคยเจอครับเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตามแต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริงๆก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริงๆคือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครับตอนแรกก็กังวลแค่นี้
อื
ใช่ผม
ทุกวันนี้ทันยัง
ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับคือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่อาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผมครับ
แต่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
อ๋อเกินไปแล้วเหรอ
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> 24แล้วครับ
คืออะไร
โตเริ่มโตแล
24 โตแล
โอ้โตแล้ว้
้ว
ว
คือโตแล้วหนูสู้แม่หนูเลยเห
แล้ว
ใช่
รอ
ก็เป็นคือไม่อยากสู้คนอื่นน่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
อ๋อสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่แล้ว
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
แต่สู้แม่แม่ไม่ว่าหรอกครับ
อ๋อแปลว่าจริงๆคือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยนุนิวรู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
อืม เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นภาพที่สุดกับการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา ไม่มีใครแกล้งนุนิวได้แล้วเหรอ
ก็ไม่น่าจะมีนะครับอืม
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมอะเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบโดนพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองคือเขาหลอกหนูประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นครับแต่ก็เชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
แล้วหนูก็เชื่อหมดเลย
โหถ้าเขาไม่เฉลยอะหนูก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่ ที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูแบบอ้าวจริงเหรออย่างเงี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
ที่เชื่อไปแล้ว
<chuckles>
เมาส์ใครใครเป็นคนแกล้งเรื่องนี้กับหนู
ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์ มาเล่าต่อใช่เล่าให้ฟังเล่าให้แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างงี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่า
อ๋อเหรอเหรอ
เนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
ปิงปองเขามีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เออเออ
อันนี้เขาหลอกเขาพูดจริง
เขาบอกแบบ เขาพูดจริง <chuckles> เขาพูดจริงครับ
เออ
อันนี้คือเราก็เชื่อเลยเขาพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือ พี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้ตาซีนี่ก็
อ่าใช่ใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอยากรู้ว่าในเรื่องนี้นุนิวได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำบ้างไหม
อะไรใหม่ๆเหรอครับคือจะเป็น คือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องเนี้ยมันดึงให้ส่วนนั้นน่ะมันออกมา คือ อย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันเนี้ยก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำอะอย่าง วิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัด
เออ
วีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องเนี้ยเห็นครับ
มีติดเอามาใช้ข้างนอกไหม <laughs> แม่อยากรู้ มีติดเอามาใช้ข้างนอกไหมคะ
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรี๊ดอาจจะมีบ้าง
เออ
กรี๊ด
เหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆหนูจะวิ่งกรีดอะลูก
ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรี๊ดออกมาก็กรี๊ดเลย
อ๋อ เออ
ชอบกรี๊ด
ปกติเนาะปกติ
บอกว่าไม่หรอปกติเหรอ อยู่ๆก็คือแบบวิ่งกรีด
ก็กรี๊ดออกมาเลยครับ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่จะอยู่กับใคร
เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่เรื่องนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม มั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ
เออ
เริ่ม
ใคร
เออเออ
มั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดเหรอ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในกองเนี่ย พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ตี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <chuckles>
ตบมือแล้วตบมือแล้วมีเรื่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอะมันมีซีนเต้น
เออเออ เออเออเออ เออ
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงแรกๆอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยเขินอะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยงเนี่ยดูอยู่หน้าเซตพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่อ๊อฟพี่อ๊อฟทำไงดีอะนิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย <laughs> จริง
มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว
เออ
ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยละกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
พี่อ๊อฟก็เอาเต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> อยากทำอะไรทำเลย
เออแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
คือ spoil สุด
spoil
มีถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
แรงมากไหม
ๆแรงมาก
มา
แรงมากเลย
เขาบอกว่าไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
เบา
แล้วออกไปให้สุด
แล้ว
ห้ามไม่ทัน
เอาไม่ทันแล้ว
แล้วก็เป็น
แปลว่าในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบหนึ่งเลย
แบบใหม่แบบสับ
เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางแว็บออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอ ใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
เออเออ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือตอนที่เต้นน่ะก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล
อ่
อ๋
บอกว่านุ
า
อ
นิวไปได้อีก ไปได้อีกขอแซ่บกว่านี้อ๋อ
หนูเอาเบอร์พี่เติ้ลให้พี่ออฟหรือยัง เผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการอยากโทรคุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
<laughs> ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งซูชิอร่อยไหมคะลูก
<laughs> อ่ะอุ๊ยวนมาได้ยังไงเนี่ย
เอาก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยพี่ก็ผลักให้เบรก
<laughs> ไปเลย <chuckles> ฉีกไปเลยซูชิอร่อยมากเลยครับ
เออ
เออ
อืม
ทำไมถึงแบบอยากไปกินปลาล่ะลูก
อ๋อก็วันนั้น เจอกันพอดีแล้วก็เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันก็
หลายวันคือกี่วัน
เอออ๋อก็
เอาใหม่ให้พูดใหม่
วันหนึ่ง
เฮียมีไปต่างประเทศช่วงนึงไงแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็กลับมาเจอกันแล้วก็ไปจีนด้วยกันแล้วเฮียก็อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็บินกลับมาแล้วเงี้ยไม่ได้เจอก็เลยวันนั้นก็อยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็หิวด้วยก็เลยชวนไปกินซูชิ
อาทิตย์หนึ่ง
เออมันมีคำถามจากทางบ้านถามว่า
ครับ
คุณพึกไปทำไม
คุณ
คุณพึกไปจีนทำไม
พี่ซีไปทำไม
อ๋อก็ไป <chuckles> เรามีงานด้วยกันที่นู่น
อ๋อ
อืม ใช
เออเพราะหลายค่นถามว่าเอ๊ะคือมีผู้จัดการต้องหนูต้องมีผู้จัดการแล้วต้องมีผู้จัดการส่วนตัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้
เออ
เรามีงานด้วยกันใช่แล้วเฮียก็ต้องรีบกลับมาทำธุระที่นี่ต่อใช่ก็เลยกลับมาก่อน
ย อ๋อ เออ เดี๋ยวช่วงนี้คือทั้งสองคนบิน
ช่ำ
ต่างประเทศด้วย
อ๋อบินก็มีบินหลังจากนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มบินฉ่ำอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มไป
อืม
fan meet ข้ามฟ้าแล้ว
อ่
อ่า
ตื่นเต้นน่ะผมแบบ
า
ผมอยากไป fan meet ข้ามฟ้ามากเพราะเราแล้วผมอยากไปกัน6คนเลย
เออ
เพราะว่า แบบอยู่ปกติก็อยู่กับเฮีย2คนมาตลอดเลยอยากมีไปกับเพื่อนด้วยกันน่ะแบบ6คนอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกแล้วเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง
หลายประเทศไหมคะลูกที่เราจะพาไป
น่าจะมีหลายที่อยู่นะครับแล้วก็เหมือนที่ตอนนี้ confirm แล้วน่าเป็นที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปที่เดียวในญี่ปุ่นด้วยอาจจะไปสัก2ที่ในญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่น
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วลูก
ก็ปกติ fan meet เหมือนทุกครั้งที่ไปอะ เตรียมแค่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมไปแค่โชว์แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคือไปเจอแฟนๆไปได้แบบไป
เจอใกล้ชิดเนาะ
ทักทายทุกคนไปเออไปใกล้ชิดกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วเพราะว่า fan meet แบบก็มีร้องเพลงมีเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไปสนุกด้วยกันเฉยๆ
ครั้งนี้ก็ไป6 คนใช่ไหมคะ
อยากไป6คนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้ครับ
ตอนนี้คร่าวๆกี่ประเทศ
โอ๊ยยังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่รู้เลย
แต่ก็เตรียม
จริงๆหนูรู้แล้วแหละหนูกล้าบอกว่า
อาจจะ ยังอ๋อยังไม่รู้จริงๆครับ
หนู นิวคือคนที่เคยผ่านห้องดำไหม
ห้องดำของพี่อ๊อฟเหรอครับ
รู้จักเขา
เออห้องดำของพี่ออฟหนูเคยไหม
รู้จักเขานำไหมลูก
ห้องดำ ไม่ค่อยอะผมเป็นเด็กด
อ่ะ
เอ
โอ้
ี
อ
เฮียก็มี คือปกติใครเข้าบ้างผมก็ไม่ค่อยรู้อะแต่เฮีย แต่ผมอะไม่ได้เข้านะ
เออ
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่
เออ
<chuckles> ผมอะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำงานจะตายไม่ดื้อไม่ซนด้วยใช่
ไอ้ที่หนูแบบทุกวันนี้ที่พี่ออฟอ๋อเอาเลยลูกเอาเลยลูกก็คือ
ยังเนาะยังไม่
เออ
มาอ๋อไม่ครับไม่เข้าห้องดำเฮียสนับสนุนในทุกฝีก้าวของผมอยู่แล้วอยากทำอะไรทำเลยไม่ห้ามด้วยมีแต่จะสนับสนุนครับ
เหมือน แบบเหมือนช่วงหลังๆนี่คือพอนุนิวอยากทำอะไรพี่ออฟก็คือ
ใช่
เออ
ก็เหมือนผมก็ทำงานมา4-5ปีอะไรอย่างเงี้ยพี่อ๊อฟก็แบบไม่ห้ามแล้วครับอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็นเลย
เออ ตอนนี้ระหว่างพี่ออฟกับพี่ซีใครห้ามมากกว่ากันเวลาหนูจะทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรก็ทำเลย แรกๆจะเป็นพี่อ๊อฟแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเฮียมากกว่า
เออ
เพราะบาง
จะเป็นเฮีย
ทีมันแซ่บเกินครับแต่
เออ
เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกเฮียก็ชอบครับแต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะมีแบบ
ดูเนาะ
นิดไม่ดุหรอกครับอาจจะแบบอ้ายเยอะนะเนี่ยอะไรอย่างงี
ดูไหมดูไหม เออสะกิดสะกิด
้
เพราะตอนนี้กลายเป็นหนูดุแทนค่ะ หนูดุเฮียแทนเอุอ
<chuckles> ผมไม่ด นิดหนึ่ง <chuckles>
อ่ะก็รอดูฝากวันที่10หน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก นี่
<laughs>
10 ธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ดีว่าราวีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลย 10 ธันวานี้อีกไม่ถึง 1 เดือนแล้วรับรองว่าสนุก ขำกระจายโรงแน่นอน
กระจาย
ขำลั่นโรง
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะน้องนิวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะลูกมา
<laughs>
ต่อ อ่ะตรงแม่หนึ่งสองสาม อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะหนึ่งสองสาม เออ
ไม่หยิบมา
พี่ชอบต้องนิ่งนะลูก
อา
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ค่ะ พี่แบม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมีความคนเดียว
เราไม่เอาน้องแบมไม่เอานั้นแล้วหรอ
เริ่มฟังสุด
เขินอะ
ที่เหลือไม่ทันแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าที่เหลือไม่ทันแล้วได้แค่ปิงปอง
ครับ
ไม่รู้ไง ไม่มีอะไรหรือจะแยกไปใช่ไหม
นะ หนูไม่แยกอะไรละ
นุนิวขอกล้องนี้ต่อนะจ๊ะ
ครับ ไล่
ก็นี้นะคะ
ครับ
ค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามน่ารัก
จ๋า
ฮะ ไม่รู้เธอจะเอาไหมล่ะเธอมาถามฉันแล้วฉันทำเจ็บคอหมดแล้วเนี่ย
ปรบมือให้กับการสู้คนของนุนิวด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ